อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำภาพ Photoshop ในหัวข้อการใส่ลายน้ำลงในภาพถ่าย ซึ่งมีขั้นตอนการทำดังนี้ค่ะ ให้เปิดไฟล์ภาพที่ต้องการขึ้นมาใน Photoshop คลิกที่คำสั่ง Edit Define Brush Percent ตั้งชื่ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วคลิกที่ปุ่มโอเค เปิดภาพถ่ายเพื่อที่จะใส่ลายน้ำขึ้นมา คลิกที่ปุ่ม Create a new layer เพื่อสร้างเลเยอร์เพิ่มใหม่ คลิกที่เครื่องมือ Brush Tool หลังจากนั้นคลิกที่หัวพู่กันลายน้ำที่เราได้สร้างเอาไว้ เลือก FG ต้องการ กำหนดค่า Opacity 69% Flow 100% แล้วคลิกระบายลงไปยังตำแหน่งภาพที่ต้องการ ค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ลายน้ำลงบนภาพถ่ายที่บ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของของลิขสิทธิ์ภาพได้ กลุ่มของดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอได้รับคำขอบคุณจากเด็กหญิงศศิวิมลโลหิตคุป เด็กหญิงมาริสาซอเซวี ม.2/3 โรงเรียน IslamSantichon วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์